เอาอันไหนก็ให้มันนะ
อ่าได้ไม่เป็นไรอันอันนี้อันนี้เดี๋ยวอันนี้มันเสริมเฉยๆใช่ไหม
มันจะสั่นนะ
อ่าโอเคได้เลยครับอ่า
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะดิฉันลัคนาสินทองนะคะ
ครับ
วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมจังหวัดอะไรเอ่ย
จันทบุรีครับ
จังหวัดอะไร
จันทบุรี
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 อำเภอแก่ง
ครับ
นะคะ อำเภอแก่ง
แก่งหางแมว
อำเภอแก่งหางแมวนะคะจังหวัดจันทบุรี
ครับ
จันทบุรีนี่เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อลือชาเกี่ยวกับเรื่องผลไม้
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วตามติดมาด้วย อ่าเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ
พลอย
บ่อพลอย
อ่า
บ่อพลอย
อืมใช่
แต่ตอนนี้เป็นไงคะบ่อพลอย ตอนตอนนี้ก็ไม่ได้ทำกันแล้วเนาะ
ครับ
อ่า
ไม่ทำ
แต่กลับหันมาทำเรื่องของการเกษตรกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของทุเรียน เงาะทุเรียนนี่ก็มีชื่อเสียงเป็นลำดับหนึ่งเหมือนกันในในบ้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อนอกจากเป็นเงาะทุเรียนแล้วเนี่ยก็ยังมีการปลูก เรื่องของ เอ่อพริกไทย
พริกไทย
พริกไทยนี่เห็นบอกเป็นโรคกันมากเลย
ครับผม
นะคะ ก็เป็นโรคกันมากเลย นั่นสาเหตุเกิดจากดินนะคะ เพราะว่าดินเรามีเชื้อรามากมาย แต่เกษตรกรนั้นไม่สามารถที่จะ ดูแลรักษาเรื่องของเชื้อราในดินได้นะคะ แล้วคราวนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะ เพราะว่าของเราเนี่ย เรานำปุ๋ยตาหนึ่งอินทรีย์ดินมาใช้กับอะไรคะ
กับทุเรียนครับ
กับทุเรียนเอาให้น้อง
ทุเรียน
บอกชื่อดังๆเลยว่าชื่ออะไรบ้านอะไร
อ่า
นะคะ
ชื่อจริงชื่อเล่น
ชื่อเล่นก็ได้ค่ะชื่อจริงชื่อเล่นได้
ชื่อเล่นก็ได้อ่า
อ๋อ
เลยนะคะ เอาให้น้องบอกมา
อ๋อผมชื่อดิวครับอยู่หมู่บ้านโป่งยาง
อ่าอันนี้หมู
อำเภอแก่งหางแมวครับผม
อ่า หมูอะไรฮะหมูอะไร
หมู่เจ็ดครับ
อ่าหมูเจ็ดแกงหางแมวนะครับ
หมู่แก่งแมวครับผม
ค่ะ
อ่า
ทำไมถึงตัดสินใจใช้ปุ๋ยตาหนึ่งอินทรีย์ดินของเราตัวนี้
ก็
ปัญหา
ปัญหาเกี่ยวกับดิน
ดินค่ะ
ซะส่วนมากเพราะ ในแปลงนี้มันจะเป็นดินแบบดินก้นอ่างก้นบ่อเอาขึ้นมาถมกัน
คือไม่มี
อ๋อ
แล้ว
ธาตุละ
ครับแร่ธาตุไม่มีแล้วพอปลูกปลูกผลไม้ไป
ค่ะ
มันไม่มีความงามคือว่ามัน
มัน
ปลูกไปมันงามแป๊บเดียวเสร็จมันก็โทรมไปเรื่อย
อืม
อ๋อ
ไม่ว่าจะใส่ปุ๋ยอะไรแล้วแต่มันก็ไม่ฟื้น
มันก็ อ
ไม่ฟื้น
ไม่ฟื้นครับ
ืม
เลย
ยากครับฟื้นยากครับ
ใช่
ยิ่งปุ๋ยในท้องตลาดยิ่ง
อ่าครับ มัน
ยิ่ง ยิ่งแย่เลย
ใช่ครับ
อืม
ผมก็เลยลอง
นะคะ
ลองลองหันมาใช้แบบ ปุ๋ยอินทรีย์ดู
อินทรีย์
อ่า
เพื่อลองปรับสภาพดินดูมันก็
อ่า
โอเคนะ
อ่า
ฮะ
ดีดีขึ้น
อ่า
เห็นเห็นน้องบอกว่ามีทุเรียนที่เริ่มปลูกใหม่แล้วก็มันตายเนี่ยมันมัน
ครับผม อ่า
อ่า
ตายลักษณะไหน
มันก็คือ ไม่โตใบใบเหลืองเสร็จแล้วก็กิ่งตายไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยครับกิ่งตายไปเรื่อย
อืม
ครับผม
อืมแห้งตาย
ค่ะ
แห้งตายครับ
อ่า
เอ่อกิ่งแห้งตายนะคะ
อ่า
แล้วทุเรียนพันธุ์ต้นกล้าทุเรียนก็แพง
อืม
ครับ
นะคะ
อืม
น้องปลูกพันธุ์อะไรคะทุเรียน
หมอนทองครับ
พันธุ์หมอนทองนะคะ ก็เป็นราคาเรียกว่าเป็น
อืม
อ่าทุเรียนที่คนนิยมรับประทานกันมากเลยนะคะ
อ่าราคาดี
ค่ะทีนี้เวลาน้องแก้ปัญหา นะคะ เป็นไปได้ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้ปุ๋ย ปรับโครงสร้างของดินนะคะก็ดีใจที่น้องหันมาให้ความสนใจเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ก็เป็นเกษตรยุคใหม่จริงๆนะคะ
อ่า
เป็นแนวหน้าสำหรับเด็กรุ่นนี้นะคะค่ะอยากจะมาดูว่าน้องแก้ปัญหาไอ้ต้นที่มันตายแล้วตายอีกแล้วนำปุ๋ยหนึ่งอินทรีย์ดินมาใช้เนี่ยเป็นยังไง
ครับ
ครับ
อ่า
นะคะเอามันอยู่ใกล้ๆเรา
อ่าเดี๋ยว อ่า
นี่ครับ
นี่แหละ
อ่าครับครับนี่ครับต้นนี้เลยครับ
นะคะ นะคะมันอยู่ใกล้ๆอ่ะน้องอธิบายว่า
<laughs> อ่า
ทำไมอ่าเหตุผลอะไรตัดยังไงตัดแต่งยังไงถึงกลายเป็น
ดูนะฮะ
แตกช่อแตกยอดออกมาให้เห็นแบบนี้
ก็คือตอนแรกต้นมันใกล้จะตายแล้ว
ค่ะค่ะ
คือว่ากิ่งกิ่งมันแห้งไปเรื่อยมั้ยกิ่งแห้งไปเรื่อยเสร็จแล้ว
ค่ะ
ผมตัดสินใจลอง ลองเอาปุ๋ยตรงนี้มาใส่ดู
ลองใช้ปุ๋ยหนึ่งอินทรีย์ดิน
ครับ
อืม
ครับลองใส่ดูเลยแล้ว
ค่ะ
ผลลัพธ์ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันแตกยอดออกมา
ค่ะ
แตกยอดออกมาผมคิดว่าจะตายแล้วคือว่าคุยกับแม่ว่าปลูกใหม่ดีไหมเลยเลยลองปุ๋ยตัวนี้ใส่ดูสักต้นละสามกรัมสามกำมือ
ค่ะ Yes
ครับสามกำมือเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งให้น้ำไปเรื่อยแล้วมันก็แตกยอดมาใหม่ผมเลยผมก็เลยตัดสินใจแต่งเลย
ค่ะ
แต่งแต่งทิ้งแล้วลองไว้ดูว่ามันจะโตไหม
อ๋อ
แล้ว
อืม แล้วมันก็โตได้
ครับเพราะผมมันโตแตกกิ่งขึ้นมาครับผม
อ่า จ้ะ พอแตกกิ่งออกมาอย่างนี้ก็สบายใจแล้ว
ครับผม
ยังไงทุเรียนก็ไม่ตายแน่นอนนะคะ
รอดรอดแล้วครับ
แล้วหลังจากที่ซื้อมาครั้งแรกแค่แค่ซื้อมาแค่เล็กน้อยเนี่ยแค่นิดเดียวเพื่อทดลองแล้วตอนนี้ทราบข่าวว่าโหใช้เป็น
ครับ
ตันครึ่งแล้วมั้งเนี่ย
ครับผม
อืม
นะคะเอาไปใส่แปลงไหนอีกคะ
ก็ มีแปลง แปลงบ้านยายแปลงแล้วก็แปลงที่บ้านแปลงครับ
ค่ะ
อืม
ครับผม
แล้วว่ามาดูนะคะว่าดูต้นทุเรียนของน้องเขานะคะ
อ่า
เนี่ยอือหือเห็นว่ายอดก็จะพุ่งแล้วก็แตก
อืม
แขนงนะคะการเจริญเติบโตโดยเฉพาะเรื่องของใบ
ครับ
ให้เห็นทุเรียนอย่างนี้ก็ชาวสวนนี่ดีใจแล้วเนาะ
อ่า
ครับ
อืม
นะคะเห็นอย่างนี้ก็สดชื่นแล้วนะคะนั่นยังมีกล้วยมีอะไรอีกเยอะแยะเลยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่น่าภูมิใจที่เกษตรไทยรุ่นรุ่นหนุ่มๆหันมาให้ความสนใจเรื่องของอินทรีย์
ครับ
เติมธาตุอาหารการเติมธาตุอาหารให้ดินดินที่มีกรดเป็นกรดเป็นด่างปุ๋ยหนึ่งอินทรีย์ดินเขาจะช่วยปรับโครงสร้างของดินแล้วก็เติมแร่ธาตุพวกทองแดงแมงกานีส